You will never walk alone เดินไปด้วยกันกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลสนับสนุนช่องง่ายๆแค่ซื้อสินค้าลิเวอร์พูลที่ปักหมุดเอาไว้ทุกการซื้อคือกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์คุณภาพขอบคุณที่รักกัน สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ด้วยการไร้หวังคว้าแชมป์ให้กับปืนใหญ่แต่ลิเวอร์พูลสุดโหดเป็นอุปสรรคใหญ่ สาก้าเจ็บหนักปืนใหญ่ไร้กำลังสำคัญ ดิแคลนไรนะครับกองกลางตัวเก่งของไอปืนใหญ่อาร์เซนอลออกมาแสดงความหวังว่าปี สองพันยี่สิบห้า จะเป็นปีที่ปืนใหญ่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครอบครองได้สำเร็จแต่อย่างไรก็ตามเขายอมรับว่าทีมจำเป็นจะต้องได้รับความช่วยเหลือจากทีมอื่นในการหยุดยั้งลิเวอร์พูลที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงอยู่ในขณะนี้นะครับ อาร์เซนอลเพิ่งเปิดบ้านเฉือนชนะอิปสวิชทาวน์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาส่งผลให้พวกเขาก้าวขึ้นมารั้งอันดับที่สองของตารางคะแนนในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่ก็ยังตามหลังจากฝูงอย่างลิเวอร์พูลอยู่ถึงหกคะแนนแถมหงแดงยังแข่งน้อยกว่าอีกหนึ่งเกมอีกด้วย ที่ผ่านมาอาร์เซนอลจบอันดับรองแชมป์พรีเมียร์ลีกสองฤดูกาลติดต่อกันโดยเป็นรองเป็นแค่แมนเชสเตอร์ทั้งสองครั้ง ซึ่งดีแคลนไรซ์เองต้องการที่จะยุติบทบาทพระรองของทีมให้ได้ในปีนี้ หวังว่าปีใหม่จะนำถ้วยรางวัลมาให้กับเราเราพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะก้าวขึ้นไปเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดคุณต้องคว้าชัยชนะให้ได้ดีแคลนไรซ์กล่าวกับอเมซอนพราม เราสามารถชนะเกมต่อไปได้เรื่อยๆแต่มันจะไม่มีความหมายเลยหากคุณไม่ได้แชมป์อะไรติดมือ ลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆทั้งในยุคของเจอร์เก้นคล็อปและตอนนี้ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตพวกเขาเล่นได้อย่างดุดันเราต้องการให้ทีมอื่นช่วยเราสกัดดาวรุ่งทำให้พวกเขาเสียแต้มบ้าง เพราะเราทำได้แค่โฟกัสที่ผลงานของตัวเองและหวังว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามครับโอกาสการไล่ล่าแชมป์ของอาร์เซนอลดูจะยากลำบากมากขึ้นเมื่อต้องมาเสียบูกโยซาก้าปีกตัวเก่งของทีมจากการบาดเจ็บหนักที่เอ็นหลังหัวเข่าคาดว่าจะต้องพักรักษาตัวอย่างน้อยหลายสัปดาห์และมีความกังวลว่าเขาอาจจะต้องพักยาวจนถึงเดือนมีนาคม ดิแคลนไรซ์ยอมรับว่าการขาดซาก้าไปทำให้ทีมต้องเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก คืนนี้มันแตกต่างไปเมื่อไม่มีเขาเขาเป็นผู้เล่นคนสำคัญของเราดิแคลนไรซ์กล่าวเสริมเราจะต้องปรับตัวมันเป็นโอกาสของนักเตะคนอื่นที่จะก้าวขึ้นมาและแสดงผลงานให้ดีในช่วงเวลาที่เขาไม่อยู่ ขณะเดียวกันนะครับดิแคลนไรซ์ก็มั่นใจว่าฟอร์มการเล่นของตัวเองก็กำลังพัฒนาขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่ต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจหลังกำศึกหนักในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งทีมชาติอังกฤษสามารถผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ ผมออกสตาร์ทได้ไม่ดีนักหลังจบศึกยูโรแต่ สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาผมเริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางและตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าตัวเองกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีอีกครั้ง เบนโดกโชว์ฟอร์มเดือดแฟนโบโรเรียกร้องลิเวอร์พูลอยากเรียกตัวกลับ เบนโดกนะครับปีกดาวรุ่งของลิเวอร์พูลที่ถูกปล่อยยืมตัวมากับมิดเดิลสโบรตลอดฤดูกาลนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงอีกครั้งในเกมแชมเปี้ยนชิพนัดล่าสุดนะครับ โดยในเกมที่โบโรเปิดบ้านเสมอกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์แบบสุดมันสามประตูต่อสามเมื่อวันบ็อกซิ่งเดย์ที่ผ่านมาเบนโดกโชว์ฟอร์มการเล่นของความเฉียบคมด้วยการโหม่งประตูขึ้นนำให้กับทีมตั้งแต่นาทีที่ห้าจากลูกคอสของฟลินส์อัลเซส ประตูดังกล่าวถือว่าเป็นประตูที่สองของเขาในฤดูกาลนี้และยังมีส่วนร่วมกับประตูของทีมไปแล้วถึงเจ็ดลูกจากการลงสนามสิบแปดเกม แม้มิดเดิลสโบนะครับจะออกนำไปก่อนถึง สามศูนย์ ในครึ่งแรกแต่กลับถูกเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ไล่ตีเสมออย่างน่าเหลือเชื่อในช่วงครึ่งหลังโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่รับฟานสเดนเบิร์กโดนใบแดงไล่ออกจากสนามนั่นทำให้สถานการณ์ของเจ้าบ้านยิ่งลำบาก อย่างไรก็ตามนะครับแม้จะทำได้เพียงแค่เสมอกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์แต่แฟนบอลโบโรก็ยังคงประทับใจในผลงานของเบนดกโดยพวกเขาร้องเพลงชื่นชมดาวรุ่งชาวสกอตแลนด์รายนี้พร้อมกับเรียกร้องให้ลิเวอร์พูลไม่เรียกตัวเขากลับแอนฟิลด์ก่อนกำหนด อย่าเรียกเขากลับแฟนบอลรายหนึ่งเขียนข้อความบนโซเชียลมีเดียขณะที่รายแสดงความเห็นว่าเบนดกกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมภายใต้การคุมทีมของไมเคิลคาริก ฟอร์มโดดเด่นของเบนดกทำให้เกิดคำถามว่าลิเวอร์พูลจะพิจารณาใช้เงื่อนไขเรียกตัวเขากลับจากสัญญายืมตัวในเดือนมกราคมนี้หรือไม่โดยแฟนบอลหงแดงบางส่วนมองว่าเบนดกสมควรได้รับโอกาสภายในทีมชุดใหญ่ของหงแดงมากกว่าที่จะไปทุ่มเงินคว้าตัวนักเตะอย่างแฟเดริโกเคียซ่า สำหรับเบนดกนะครับย้ายจากเชลติกมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง และได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่หงแดงไปแล้ว สิบ เกมโดยประเดิมสนามในวัยเพียงแค่ สิบหก ปีในเกมที่พบกับดาร์บี้เคาน์ตี้เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เขาเพิ่งเซ็นสัญญาระยะยาวฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาแต่โชคร้ายได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าก่อนช่วงคริสต์มาสทำให้ต้องพักยาวตลอดช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ แม้จะรับบาดเจ็บแต่เบนโดกก็ยังถูกเรียกตัวทีมชาติสกอตแลนด์ชุดใหญ่เป็นครั้งแรกสำหรับการแข่งขันยูโร สองพันยี่สิบสี่ ก่อนจะถอนตัวเนื่องจากอาการบาดเจ็บดังกล่าว กระทั่งได้ประเดิมสนามในนามทีมชาติเมื่อเดือนกันยายนในเกมพบกับโปแลนด์ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เวอร์จิล ฟานไดค์เผยเคล็ดลับฟอร์มเทพฝึกหายใจทำสมาธิสู่เส้นทางแชมป์พรีเมียร์ลีก เวอร์จิล ฟานไดค์นะครับปะกำลังตัวแกร่งกัปตันทีมของลิเวอร์พูลในวัย สามสิบสาม ปีนะครับกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ช่วยให้หงส์แดงมีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างเต็มตัวล่าสุดกัปตันทีมชาติเนเธอร์แลนด์ได้เปิดใจถึงเคล็ดลับสำคัญที่ช่วยให้เขารักษาสภาพร่างกายและจิตใจให้อยู่ในระดับสูงสุดนั่นก็คือการฝึกหายใจและการทำสมาธินะครับ ฟานไดค์ถือเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในโลกประสบความสำเร็จคว้าแชมป์มามากมายกับลิเวอร์พูลทั้งพรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและรางวัลส่วนตัวอีกนับไม่ถ้วนเส้นทางสู่ความสำเร็จของฟานไดค์ ไม่ได้มาจากพรสวรรค์เพียงอย่างเดียวแต่เกิดจากวินัยและความมุ่งมั่นในการดูแลตัวเองทั้งในและนอกสนาม แม้ว่าจะต้องทุ่มเทอย่างหนักในสนามแต่ฟันไดให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูร่างกายนอกสนามไม่แพ้กันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฤดูกาลที่ผ่านมาที่ลิเวอร์พูลต้องแข่งขันในอีกสี่รายการทำให้ร่างกายต้องรับภาระหนักฟันไดจึงหันมาให้ความสำคัญกับการทำสมาธิและเทคนิคการผ่อนคลายเพื่อรับมือกับความกดดัน การทำสมาธิเป็นสิ่งที่เราทำกันเป็นประจำอยู่แล้วและผมพยายามฝึกหายใจในตอนเย็นเป็นครั้งคราวเพื่อให้รู้สึกสงบฟันไดกล่าวผมรู้สึกว่าการทำสมาธิช่วยได้มาก แม้เพียงเล็กน้อยก็ช่วยให้คุณฟื้นตัวได้เร็วขึ้นหลับสบายขึ้นหรือทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายและไม่เครียด นอกจากการทำสมาธิแล้วฟันไดยังมีภารกิจประจำวันอื่นๆที่ช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วเช่นการเข้าซาวน่าแช่น้ำแข็งและว่ายน้ำซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ได้รับการคัดสรรมาอย่างดีเพื่อให้เหมาะสมกับการฟื้นฟูสภาพร่างกายของนักกีฬา หลังจบเกมผมจะกลับบ้านและทำกิจวัตรประจำวันของผมเช่นเข้าซาวน่าแช่น้ำแข็งว่ายน้ำและออกกำลังกายเบาๆเพื่อให้ร่างกายฟื้นตัวโดยเร็วที่สุดฟันไดอธิบาย ฟันไดย้ำถึงความสำคัญของการมีวินัยในตัวเองและการทำเป็นกิจวัตรประจำวันอย่างสม่ำเสมอซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับนักฟุตบอลอาชีพที่มีตารางชีวิตที่ยุ่งยิ่งยุ่งเหยิงแม้ว่าลิเวอร์พูลจะมีทีมงานและสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันแต่ฟานไดก็ยังคงให้สำคัญกับการดูแลตัวเองและฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ก็สำคัญเช่นกันและแน่นอนว่าสโมสรก็ช่วยเหลือในเรื่องนี้ฟานไดกล่าวเสริมผมมีเชฟส่วนตัวซึ่งช่วยได้มากแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การนอนหลับให้เพียงพอเป็นเรื่องยากมากเพราะบางครั้งหลังเกมคุณอาจจะนอนไม่หลับแต่ผมก็จะพยายามหาเวลาพักผ่อนหรืองีบหลับในตอนบ่าย ลิเวอร์พูลทะยานฟ้าสามแข้งดังโชว์ฟอร์มเทพภายใต้การคุมทีมของสล็อตซึ่งแซงหน้ายุคเจอร์เก้นคล็อป ลิเวอร์พูลก้าวเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า อย่างสง่างามนะครับภายใต้การนำทัพของกุนซือหนุ่มไฟแรงอย่างอาร์เนอ สล็อตโดยยังคงรักษาความหวังในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อย่างเหนียวแน่นสล็อตเข้ามารับช่วงต่อจากเจอร์เก้นคล็อปได้อย่างราบรื่นพลิกโฉมหงแดงให้กลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งและน่าเกรงขามมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม หนึ่งในกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จของสล็อตคือการดึงศักยภาพของนักเตะที่มีอยู่ภายในทีมเดิมออกมาใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพโดยเฉพาะสามนักเตะต่อไปนี้ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเกินความคาดหมายจนอาจกล่าวได้ว่าพวกเขาก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆไปแล้ว หนึ่ง ไรอัน สกาเฟนแบกจากตัวสำรองสู่ดาวรุ่งพุ่งแรงกาเฟนแบกย้ายจากไบเอิร์นมิวนิกมาร่วมทัพลิเวอร์พูลเมื่อปีที่แล้วในยุคของเจอร์เก้นคล็อปเขาแทบจะไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามแต่ภายใต้การคุมทีมของสล็อตมิดฟิลด์ชาวดัตช์รายนี้กลับกลายเป็นกำลังสำคัญในแดนกลางซึ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นจนเจมี่กาลาเกอร์อดีตตำนานลิเวอร์พูลถึงกับนำไปเปรียบเทียบกับแพทริกวิเอล่าตำนานกองกลางของเอบินยาอาร์เซนอล สล็อตปลูกปั้นกราเฟนแบกให้กลายเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดคนหนึ่งของยุโรปด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปี เขาเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง ความแข็งแกร่ง และวิสัยทัศน์ในการเล่น พร้อมกับการก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของลิเวอร์พูลในระยะยาว สอง กอตตาสมิการ์ดแบ็กซ้ายจอมบุกผู้ท้าชิงตำแหน่งตัวจริง ก่อนหน้านี้สมิการ์ดจะถูกมองว่าเป็นเพียงแค่ตัวสำรองของแอนดี้โรเบอร์สันแต่ในยุคของสล็อตแบ็กซ้ายชาวกรีซรายนี้ได้รับการลงสนามที่มากขึ้น และเขาก็ไม่ทำให้ผิดหวัง สมิการ์ดโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งทั้งเกมรับและเกมรุก จนมาตินเคลลี่ยกย่องว่าเขาคือภัยคุกคามครั้งใหญ่ของทีมคู่แข่ง แม้จะต้องเผชิญกับอาการบาดเจ็บในช่วงต้นฤดูกาล แต่สมิการ์ดก็กลับมาลงสนามได้อย่างยอดเยี่ยม และกลายเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวสำหรับโรเบอร์สันในการแย่งชิงตำแหน่งแบ็กซ้ายตัวจริง สาม ลุยดีอาร์ต ปีกซ้ายจอมพลิ้วผู้เฉียบคม ดีอาร์ตย้ายจาก เอฟ ซี ปอร์โตมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยความเร็วทักษะและความสามารถเฉพาะตัว เขาถูกคาดหวังว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญในแนวรุก แต่ในยุคของเจอร์เก้นคล็อป ดีอาร์ตไม่สามารถโชว์ฟอร์มการเล่นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตามภายใต้การคุมทีมของสล็อต ดีอาร์ตกลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้ง เขาทำประตูและสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างต่อเนื่อง จึงกลายเป็นกำลังสำคัญในแนวรุกของลิเวอร์พูล ด้วยฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรง ดีอาร์ตกำลังอยู่ในช่วงระหว่างการเจรจาสัญญาชุดใหม่กับลิเวอร์พูลและมีแนวโน้มว่าเขาจะกลายเป็นกำลังสำคัญของหงส์แดงในระยะยาว สรุปการเข้ามาของอาร์เนอร์สล็อตได้ปลุกชีพหงส์แดงให้กลับมาพังงาดอีกครั้ง เขาไม่เพียงแต่พาทีมคว้าชัยชนะ แต่ยังดึงศักยภาพของนักเตะออกมาใช้งานได้อย่างเต็มที่ โดยเฉพาะกราเฟนแบร์ก ซามิการ์ดและดีอาร์ตที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม จนอาจกล่าวได้ว่าพวกเขาก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆของตัวเองไปแล้ว และพร้อมที่จะเป็นกำลังสำคัญของลิเวอร์พูลในการไล่ล่าความสำเร็จในอนาคต ลีรอยเซเน่เลือกบาร์เซโลนาลิเวอร์พูลช่วยคว้าตัวปีกระดับท็อป แม้จะมีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลอย่างหนักนะครับ แต่ดูเหมือนว่าลีรอยเซเน่ปีกตัวจี๊ดของไบเยิร์นมิวนิกจะเลือกเส้นทางค้าแข้งในถิ่นแคมป์นูกับบาร์เซโลนามากกว่า ลิเวอร์พูลพลาดเป้าหมายเสริมทัพ ลิเวอร์พูลสร้างความประหลาดใจในตลาดการนักเตะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยการเซ็นสัญญากับนักเตะเพียงแค่รายเดียวก็คือเฟเดริโก เกียซ่าแม้หลายฝ่ายคาดการณ์ว่าพวกเขาจะทุ่มเงินก้อนโตเพื่อเสริมทัพโดยเฉพาะยิ่งในตำแหน่งปีก ชื่อของลีรอยซาเน่จึงถูกเชื่อมโยงเข้ามาอย่างหนาหูโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสัญญาของซาเน่กับบาเยิร์นกำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า ซาเน่เลือกบาร์ซ่าเหนือลิเวอร์พูล อย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดจากคอร์ตออฟไซด์ระบุว่าซาเน่มีความต้องการที่ย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนามากกว่าโดยเขามองว่าลาลิกาสเปนคือจุดหมายปลายทางในฝันและเชื่อว่าบาร์ซ่าคือทีมที่เหมาะสมที่สุดสำหรับตัวเขา มีการคาดการณ์กันว่าโอกาสในการย้ายทีมของซาเน่อาจเปิดกว้างขึ้นหากราฟินญาปีกตัวเก่งของบาร์เซโลนาตัดสินใจย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่ ยี่สิบห้า ลิเวอร์พูลอาจไม่เสียหายแม้จะพากว่าตัวซาเน่แต่ลิเวอร์พูลอาจไม่ได้รับผลกระทบมากนักเนื่องจากโมซาลาห์ปีกตัวหลักของทีมใกล้ที่จะต่อสัญญาใหม่กับสโมสรลิเวอร์พูลซึ่งนั่นจะทำให้เขาอยู่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไป อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลยังคงต้องมองหาตัวแทนของซาลาห์เอาไว้ในระยะยาวโดยอาจพิจารณาดึงตัวนักเตะดาวรุ่งเข้ามาเสริมทีมและให้เรียนรู้จากซาลาห์ก่อนที่จะก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักในอนาคต ด่วนมาเรสกาประกาศเชลซีไม่พร้อมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเชลซีร่วงลิเวอร์พูลผงาดนำจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก ผมบอกคุณแล้วเอนโซมาเรสกากุนซือเชลซีประกาศลั่นหลังเกมพ่ายฟุลแลม สองหนึ่ง คาบ้านในศึก Boxing Day พร้อมย้ำจุดยืนเดิมว่าทีมยังไม่พร้อมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกความพ่ายแพ้ในเกมนี้ส่งผลให้สิงห์บลูนะครับตามหลังลิเวอร์พูลเจ็ดคะแนนและยังแข่งมากกว่าอีกหนึ่งเกมมาเรสกาก็ได้ออกมาพูดถึงสถานการณ์ของทีมหลังจบเกมว่ามันน่าเสียดายมากโดยเฉพาะยิ่งกับวิธีที่เราแพ้ในนาทีสุดท้ายมาเลสกากล่าวหลังจากโรดริโก มูนิสซัดประตูชัยกับฟุลแลมในช่วงทดเวลาบาดเจ็บที่สแตมฟอร์ดบริดจ์แต่เราก็ต้องยอมรับมันและตอนนี้เรากำลังฟื้นฟูสภาพร่างกายเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเกมต่อไปในอีกไม่กี่วันข้างหน้ากุนซือชาวอิตาลียังได้กล่าวถึงรูปเกมในนัดนี้ว่าเราสามารถจัดการเกมได้ดีกว่านี้ควบคุมเกมได้ดีขึ้นแต่นี่คือเกมที่เราสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆได้เราพูดหลายครั้งแล้วว่าเราเป็นทีมที่อายุน้อยมากแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการได้เห็นพวกเขาเติบโตและพัฒนา มาเรสกายังคงยืนยันคำเดิมที่เคยพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าเชลซียังไม่พร้อมสำหรับการลุ้นแชมป์ผมพูดหลายครั้งแล้วว่าไม่ว่าเราจะชนะหรือแพ้สิ่งสำคัญคือเราต้องเห็นความจริงจากภายในด้วยเหตุผลหลายประการเราไม่พร้อมสำหรับการท้าทายแชมป์สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเห็นทีมพัฒนาขึ้นอย่างไรก็ตามแม้จะพลาดท่าพ่ายกับฟูลแลมแต่เชลซีก็ยังมีโอกาสกลับสู่เส้นทางลุ้นแชมป์โดยพวกเขาจำเป็นต้องเรียกฟอร์มเก่งกลับมาให้ได้โดยเร็วที่สุดและหวังให้ลิเวอร์พูลสะดุดในเกมต่อๆไปสถานการณ์ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลยังนำโด่งเป็นจ่าฝูงที่ห่างเชลซีเจ็ดคะแนนและแข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมอาร์เซนอลแซงเชลซีขึ้นมาเป็นรองจ่าฝูงแล้วหลังจากเอาชนะอิปสวิชทาวน์ หนึ่งศูนย์ ในค่ำคืนที่ผ่านมาเชลซีมีคิวลงสนามอีกครั้งในวันจันทร์ประเด็นที่น่าสนใจนะฮะมาเรสกาเน้นย้ำว่าเชลซียังไม่พร้อมลุ้นแชมป์เชลซีจำเป็นต้องเรียกฟอร์มเก่งกลับมาโดยเร็วการแข่งขันพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ยังคงเข้มข้นและน่าติดตามต่อไป เราปิดท้ายกันที่ข่าวลือสโมสรลิเวอร์พูลนะครับได้บรรลุข้อตกลงในการขยายสัญญาฉบับใหม่กับอิบราฮิมาโกนาเต้ กองหลังตัวเก่งของพวกเขาแล้วในเวลานี้โดยโกนาเต้เตรียมที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ขยายระยะเวลาออกไปอีกถึงสี่ปีและเจ้าตัวจะได้รับเงินค่าเหนื่อยเพิ่มเติมเป็นสองเท่านั่นจะทำให้เขาได้รับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ประกาศหลังในวัย ยี่สิบห้า ปีทีมชาติฝรั่งเศสยืนยัน อย่างชัดเจนว่าเขาต้องการอยากที่จะอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลต่อไปเพราะเขามีความสุขดีกับสโมสรแห่งนี้และต้องการอยากที่จะเล่นให้กับที่นี่ให้นานที่สุดอีกด้วยที่มาก็คือ ที บี อาร์ Football นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วกันนะครับก็ คาดการณ์ว่าน่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับนี่คือข่าวลือจาก ที บี อาร์ Football นะครับเซ็นสัญญากันสี่ปีค่าเหนื่อย หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับสำหรับอิบราฮิมาโกนาเต้ นี่คือสรุปการลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ